มีวินัยนะครับความเร็วเป็นรองครับอุ้ยปักศอกขวาด้วยศอกขวาของป้อมเพชรดีครับหมัด 1-2
ลำตัวครับ อ่อนเข้าไป ลำตัวแล้วก็ซ้ายอีกทีครับมีศอกมีหมัดโต้ครับวนออก
อุ้ยขึ้นโอ้โหโดนขมับครับโอ้ยโดนแข้งขวาครับส้นเท้าโดนขมับเอา
ลำตัวครับ มาแล้วครับเริ่มจะเร่งเกมมากขึ้นครับดุเดือดแล้วครับตอนนี้ ดุเดือดครับกับป้าซ้ายของยอดเหล็กเพชรซ้ายอีกทีหนึ่งครับเอาแล้วครับบวก
ซ้ายบวกหมัดขวาครับ
ดูเดือดครับไม่มีใครถอยเลยครับไม่มีใครยอมใครครับยกนี้ปักหลักบวกกันเลยครับเอาละบวกแบบนี้บวกแบบนี้เข้าทาง
ขยับหมัด 1-2 ของป้อมเพชรโดนแข้งซ้ายแข้งขวาครับ กำปั้นขวาครับบวกครับซ้ายลำตัวครับเจอศอกขวาครับหมัดซ้ายนี่คล่อมไปศอกขวาไม่โดนครับ
ของยอดเหล็กเพชรซ้ายอีกทีหนึ่งครับ อัปเปอร์คัตขวาของป้อมเพชรครับ หัวชนกันแล้วก็แลกเอามีเข่าด้วยครับศอกอีกทีหนึ่ง
ขยับเอาละครับอยู่วงนอกครับหมัด 1 2 3สับศอกขวาครับศอกขวาครับเจอศอกซ้ายโต้ศอกซ้ายครับ เข้มข้นเจอศอกซ้ายอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับป้อมเพชรเอาศอกขวาครับกำปั้นซ้ายครับโดนหมัดซ้ายคืนครับมาแลกครับร่างกายใครจะดีกว่ากันครับ
โอ้โหดูครับกำปั้นซ้ายครับแต่ว่าป้อมเพชรก็เถียงตลอดครับ ศอกครับป้อมเพชรศอกอีกทีครับหมัดชุดหมัดชุดแต่ป้อมเพชร ออกเร็วกว่าแล้วก็ขยันกว่าครับแข้งอีกทีหนึ่ง
โอ้เตะขวาต่อยขวาครับโดนหมัด1 2ศอกขวาครับงัดศอกซ้ายครับศอกขวาครับ งัดศอกซ้ายศอกขวาครับแม่ป้อมเพชรทำดีครับต่อซ้ายลำตัวครับ ทีขวาครับ มา
ตั้งหลักได้หรือยังครับก้านคอคามหัวเสียบเข่าอีกทีหนึ่งเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วต่อยหมัดแล้วก็สับขา
แทงเข่าเกือบเข้าหน้าครับสับศอกซ้ายครับป้อมเพชรครับแทงเข่าซ้ายครับหมัดขวาครับนี่มีแกว่งครับนี่ครับของมันโดนกันได้
ฟื้นหรือยังครับยอดเหล็กเพชรฟื้นหรือยังครับตอนนี้รับอาวุธของป้อมเพชรครับโอ้บุกหนักจริงๆบุกหนักจริงๆครับ พยายามจะหาจังหวะโต้เอาศอกของป้อมเพชรด้วยครับ
เกลือจิ้มเกลือเลยนะครับวันนี้ป้อมเพชรเป็นฝ่ายเดินอัดเลยนะครับโดน 1-2 ของยอดเหล็กเพชรตัดซ้ายลำตัวเจอศอกซ้ายครับหมัด 1 2 3 ครับขวาครับคืนเจองัดศอกซ้ายแทงเข่าขวาเข้าหน้าหมัดขวาอัปเปอร์คัตซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายลำตัวต่อยเข้าไปพร้อมกันครับซ้ายลำตัวครับเจอศอกซ้ายของนี่หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายโดนบวกหมัดขวาครับ เอาหมัด 1 2 ครับโดนเหมือนกันครับทางด้านของป้อมเพชรครับ
เอา
วนเวียนไปมาครับมาสิมาสิ
ใครดีใครอยู่ครับใครดีใครอยู่ครับ ใครดีใครอยู่ครับช่วงปลายยกครับโอ้โหสุดมัน